สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้มา ที่สันไทย ที่ช่างโกรขี้เมากับช่างเรียด
ตาเฮ้ยมวยโค
ช่างโกร
ตาสรับเลงดิ้งเฮ้ยตะบัดตาโคโค นี่ก็ไม่ก็ไม่ก็ไม่ไต่ตะเมาได้หนึ่ง
เมาอย่างเดียวเลย
มันมันยอมเนี่ยมันยอมเพได้หนึ่ง ตัว
วันนี้ทั้งวันเลยวันนี้เนาะ มันลมนะ
เอาชมชมชมวัดคนโอ้ย
เอาสันไทยขึ้นยากมากเลยลมลมแรง ไทยขึ้นยาก เลยเสียเวลา สันไทยก็ สิบเจ็ดแผ่น สั่งมาไม่พอนะต้องเอาสังสีต่ออีก สังสีต่ออีกแถวสองแถว คำนวณยังไม่ถูก
ว่าเลย โยรุยเนี่ยรื่อยเลย
โอ้เอาไปมาสูงกว่ายุงเลย คอกวัว ดูวิวตอนเย็นๆ คำนวณผิดไปหน่อย ขาดแผ่นหนึ่ง
เก่งมาก
ทางโกรเมาอย่างเดียวเลย
ยกเฮ้ยยกเฮ้ยโย
ทำงานไปด้วยกินเหล้าไปด้วยโอ้เสียด้วยอันตรายมาก ช่างโกร ช่างโกรเมียตายไม่เสียดายเท่าเหล้าหก <laughs> อันนี้มัน โอ้มันห่างมากเดินยากมั้งเนี่ย ห่าง โอ้
ไปไปเชื่อไปเชื่อไปเชื่อ
ห่างมาก
เอออายุสิบอะไร
ดับเส้น
ឡើងទៀតឡើងទៀតឡើងទៀត អូអូអាមួយទៀត
ครับผมคลิปนี้ประมาณนี้แหละครับผม กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางช่องด้วยเด้อ
โอ้มันก็ต้องเฮจ้ะ
สวัสดีครับ